โอเคครับกราบสวัสดีครับ แฟนเพจ Facebook ของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านช่อง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว ผลงานเลี่ยม เหรียญพระพรหมสี่หน้านะครับหลวงปู่หมุนนะครับ วัดบ้านจานนะครับเนื้อทองแดงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอเคเป็น กรอบทองประซุ้มนะครับ แล้วก็ ติดพันเกลียวนะครับติดเชือก ติดข้างพันเกลียวเชือกนะครับแล้วก็ด้านหลังก็ จิกทรายรอบนะครับ ส่วนแผ่นหลังก็จะเป็นแข้งสิงนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ โดยรวมหลวงปู่หมุน ใครสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับกดได้ที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะครับแล้วก็ท่านหรือท่านผู้ชม ท่านที่ต้องการชมภาพเพิ่มเติมนะผลงานในอดีตนะครับผมก็สามารถเข้าที่ลิงก์ Facebook ด้านล่างได้เช่นกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ